บ่แข็ง
ค่ะ
เอาบุหรี่มาดูดนะ
โอ้ย
ขี้มูดน้อยขี้มูดน้อย
ค่ะ ท่าน
มันหน่อยปวดติ
ท่านผู้ชมคะ ก็
น้ำส้มน้ำหวาน
พ่อปู่ท่านให้แล้วจ้ะ น้ำส้มน้ำหวาน
แม่
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ได้ตัวเลขแล้วนะคะสำหรับพ่อปู่นะคะที่ท่านได้เมตตาสงสาร นะคะท่านก็ได้มาที่สวนธรรมของสาวดำค่ะ
จะบอกซื้อเขาในทีแหละ
พ่อปู่388
โอ้ยนั่นจะไปเว้าแนวนั้นไหมซื้อคอยนี่ไหม
<laughs> พ่อปู่ศรีวิชัยค่ะ ท่านผู้ชมครับพ่อปู่ศรีวิชัยนะคะพ่อปู่ศรีวิชัยท่านได้ลงมาประทับร่าง นะคะ แล้วก็ท่านบอกแล้วนะคะก็คือเลข288บนค่ะเลขล่างก็คือ4884ค่ะ ค่ะก็เราก็ซื้อกลับอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมไม่มีใครแล้วค่ะที่ซื้อไม่กลับนะคะถ้าไม่กลับตับแตกนะคะต้องกลับนะคะ84 1,000ลอตเตอรี่5ใบ แล้วก็48 500ลอตเตอรี่2ใบ นั่งเว้าให้พร้อมเลย ค่ะท่านผู้ชม
ฟังเว้าอยู่ไหนนี่
เอาตินั่งว่ามัน
มันกินน้ำแดงบ่ได้
น้ำแดงบ่ได้สูได้ใช้
ฟังซุ่มสูเว้าอยู่นี่
อ๋อ ค่ะขอโทษจ้ะพ่อปู่
มาต่อมาอีกไหมเว้ย ได้ลูกเขยแล้วได้บัน จำได้อยู่ได้ต้มตุ๋นนี่นะ เอาเงินไปบอกลายนะ เอาแก้วแหวนเงินทองไปหลายมาคืนเด้อ ม่วนตัวขอนแก่น
ค่ะพ่อปู่ พ่อปู่สิฟังแต่ลำซิ่งติจ้า
ฟังแต่ลำซิ่งอะเนาะ
อ๋อจ้า ลำซิ่งบ่มีเรื่องราวเด้พ่อปู่ถ้าฟังลำเรื่องต่อก่อนมันจะเป็นเรื่องเป็นเรื่องได้จ้าปู่
โอ้ เอาจังไดก็ได้
อ๋อจ้า
ต่อมาโว้ยโยนเข้าป่า
เหมือนเหนียวลำสิ่งซะก่อน
ค่ะ งวดนี้ถึกแล้วอันเฮาอัน
งวดนี้ให้อุทุมสูไปก่อน
ลำซิ่งเนาะ
งวดนี้ก็
งวดหน้าให้สูไม่ไปเรื่อยๆแต่พระยังไม่ทันตกลง
โอ้ย พระว่าท่านตกลงทำไม อยู่ให้อยู่
ยังลังเลสงสัยยังห่วงวัดอยู่
วันแกวันอยู่อีกต่อ
มันอยู่อีกต่อแล้วจ้ะพ่อปู่ 15 มื้อ
วันนั้นก็อยู่มนแน่ปากเป็นแน่แน่ขนาดว่า
บ่โดนนักจ้า 15มื้อบ่โดนนักจ้า
พอตั้ง288มานี่ก็มนอยู่จนเร็ว
บ่ถึงแต่เสาหัวนะ
<laughs> สาธุ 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 บ่ถึกแต่เสาหัวปู่ว่า
โอ้ยวัดบาเนี่ย
<laughs> ผู้ว่าอดว่านี่เคยซื้อฮอดร้อยจักเทื่อบ่นี่ <laughs>
อืม อืม
โอ๊ย
ซุ่มสูนี่เนาะซุ่มสูเอ้ย
บอกไว้ก่อนเด้ถ้าเราซื้อน้อยๆเพิ่นก็บ่ลงให้อีกเด้
ผู้บ่มีเงินนี่แหล้ว
บ่เราต้องหาตั่ว
ซุ่มสูบ่ต้องเถียงกันดอก
จ้ะ
ขอแต่ซุ่มสูได้ชึ่งๆนี่กูก็พอแล้ว
เอ
<laughs>
อคิดถึงนี่มันคิดถึงแท้
มักหลายเนอชึ่งๆเนี่ย ลำอย่างเนอชึ่ง
พ่อปู่ก็สิคิดถึงนำเราแหล้วบัดนี้
ซื้อตัวละ5 บาทกูก็บ่ว่าพวกสูดอก ขอแต่ซุ่มสูได้ชึ่งๆให้กูก็พอแล้ว
โอ้ ได้เรื่องละ
ซื้อ5 บาทจั่งสิได้คิดถึงบ่ปู่
ลองชิมเบิ่งว่าเทพขอนแก่นเป็นจังไดเด้อ
มา สองคนนี่
ลองเอาไป
เงียบก่อนจ้าเงียบก่อนฟังเพิ่นเว้าก่อน
คุยกับลูกมอมสององค์
บ่ได้คุยนำเฮา
นั่นล่ะเพิ่นบ่ให้เราคุยมัน
คุยจังซี่ดอก
ขอแต่ ลองเบิ่งว่าผู้ใดสิแม่นกว่ากันศรีสะเกษเทพศรีสะเกษกับเทพ ขอนแก่นไหมแต่ว่าเทพขอนแก่นสนุกเลย ชึ่งนะ
<laughs> คือสิมักแรงเนาะ
มักแห้งเนาะได้ชึ่งอยู่ดอก
โอ้ยก็มักนะเนาะ
มันคืออีกคนก็คือได้
บ่มักสิขอ
บ่มักสิขอบ่เพิ่นว่า
เมืองหมอลำเลยนี่
ปูจะมาชึ่งน้ำบ่
ปู่ก็สิมาคิดถึงนำบ่
มื้อนั้นก็สิมาบ่บัดนี้
ลงคือเก่าล่ะ
มาลงคือเก่า
ขอจองโตได้ล่าง พ่อปู่ศรีสุโธ บ่ให้เข้าดอกพ่อปู่เลยสิจองเอา จองเอาล่างแล้วพอได้ชึ่งนี่
มาชึ่งน้ำกัน
ชึ่งบ่ได้เพราะ3 มื้อดอกเขาจับสิ
นี่มันมาเนี่ย
<laughs>
ใจชึ่งอยู่ติ
ตามมือก็จับสิกันแล้ว
เจ้าไปเฮ็ดหยังคือดนแท้หนูน้อย
จ้า จักค่ะปู่
เจ้าลืมบ้านลืมเมือง
ลูกไปสร้างวัดค่ะไปสร้างวัด
เจ้าไปรบกวนเทพเจ้าคุณหลายบ่ เพราะว่าไปหลายแล้วเด้ไปสร้างให้เขาหลายแล้วศาลอยู่แถวคุณ
ค่ะ
เดี๋ยวไปเช็คชึ่งมาหลายหม่องแล้วเด้เจ้า
ทั้ง
แถวๆนี่เจ้าคือบ่หามาเช็คชึ่งแหน่
อ๋อลูกไม่รู้ว่า พ่อปู่จะมาที่นี่เนาะเห็นพ่อปู่มาลูกก็ดีใจบัดนี้ล่ะลูกจะได้พาญาติพี่น้องชิดชึ่งค่ะพ่อปู่
พ่อปู่มาจังไดพ่อปู่ก็อยู่นี่
อ๋อลูกกราบขอโทษค่ะอัน
พ่อปู่อยู่เขตเฮานี่เด้นี่เราเว้าอยู่ว่าไป
ค่ะ พระ
ทำแต่ผู้อื่นบ้านอื่น
พระอาจารย์ มาลูกก็ดีใจค่ะ ลูกก็ไปสร้างวัด
ปูยังล่ะ หมาน่ะ
ปู่ศรีวิชัยค่ะ
เออเฮาอยู่นี่
อ๋อจากพ่อปู่
เออ
โอ้เราอยู่ชัย
เราอยู่นี่
ไปสร้างศาลหลายหม่องแล้วไปเฮ็ดบ้านให้เพิ่นหลายหม่องแล้วแม่นบ่
ปู่อยู่นี่
เราเว้า
จ้า
ไปเฮ็ดแต่หม่องอื่นบัดเจ้าของคือว่าบ้านเจ้าของคือว่ามาคิดถึง
ค่ะวันนี้แล้วลูกจะได้มาเฮ็ดป่ามาสร้างบ้านเจ้าของจ้า วัดตรงนั้นก็ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ
ย่าก็ปวดขา
เหลือรั้วรอบศาลาจ้ะปู่
บ่แม่นสร้างบ้านให้ภูมิให้หยังหลายแล้ว
ค่ะ
สร้างให้ฮอดเก๊ก คือศาลเฮาก็สร้างในแม่ไปบ้านเฮา
อ๋อจ้าพ่อปู่ลูกให้ลูกถูกงวดนี้แหละ
โอ้ยรุ่นเขาป่าแล้วมันยังสูบนี่นะเอามาไหม โอ้ยลูกเขยนี่บ่ได้ใจเว้ย คือเก่าเดี๋ยวนี้ คนคือเก่า
โอ้
ให้ลูกถ้าลูกให้พ่อปู่ให้ลูกแล้วลูกก็จะถูกแล้วลูกจะทำศาล
โอ้ควรกลุ่ม
ทำศาลให้ตรงนี้แหละจ้ะพ่อปู่ทำอาสมจ้ะ
เดี๋ยวสูบยาแล้วกัน เอาให้พ่อเด้อสูเด้อ
จ้าสาธุ สาธุ สาธุ
ควรกลุ่มนั่นมัน โอ้ยอย่าไปตองมาเมา
ยายยังสั่น
มันได้แม่มาสูเนาะ มันมารอบหนังให้เลขวิ่งได้บัด สมประมาณมันนะแม่เว้ยเนาะ มามันต้อง เพียบพร้อม
ก็เที่ยวหน้าจะพ่อปู่จ้าว่าเที่ยวนี้ลูกขอยอมรับผิดจะต้องกราบขออภัยด้วยจ้ะ
ชีวิต
ขาดตกบกพร่องหลายอย่างเนาะเพราะว่าเราก็ยังไม่ทางนี้ยังไม่เคย
อื่นเดี๋ยวมัน
ขาดทุกอย่างชิ้นแนวเลย
บ่ทันรู้จักบ่ทันได้รู้จักใจ
ขอจองร่างไว้ ขอจองไว้ในจะ17งวด
โอ้สาธุ สาธุ สาธุ กะยุนี่เลยล่ะค่ะปู่
ขอจองร่างให้อยู่นี่เลยล่ะปู่
จ้ะกะยุนี่เลยจ้ะ
เป็นวินติดชึง เอาขาบดีชึงได้ด้วย
คิดถึงกันลากเอาลากบ่ไหวกับตะลาก นั่งคิดถึงกับ
อยู่ดอกจัก17งวด
สาธุ
ไปอยู่ดอกจัก17งวด
โอ้
โอ้ยสาธุขอ
ลูกเขยผู้นี้ก็ติดหนี้อยู่ ติดหนี้อยู่ไหนนี่33 บาท ติดหนี้อยู่ไหนเจ้า
ไว้กับติดนี่ปู่
ให้อยู่ดอก ติดหนี้นี่นะลูกเขยในอดีตชาติ บ่ในอดีตพุ่นดอก ชาติที่ผ่านมา ลูกเขยนี่ ติดหนี้อยู่33 บาท
พ่อปู่ลูกจะทำสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ลูกจะสมหวังจะได้ทำสร้างเสร็จไหมคะพ่อปู่
เสร็จคือเก่าแล้วคันมีเงิน
ปูให้นี่ล่ะจังซี่
แม่นเราก็ตอบถูกไปนั่นตัว
น้ำกระปูนี่แหละกับกระปูให้จังสิได้ทางเนาะ
ถามนะมาถามแปลกเลยเนาะ
เอ้านั่ง
มันจะเสร็จไม่เสร็จ
ก็ทำกันสิให้นั่งทำเสร็จพ่อปู่ก็ต้องให้นั่ง ถึกทุกงวด
มันบ่มีปัญหาเลข
จ้า
ก็ยังบอกว่ามันจิบจิบ
โอ้ยพ่อปู่คือหูจะคำจิบจิบว่า
คันกูให้ถือกันหลายงวดแล้วกลัวสูสิผิดกันอีก
บ่ผิดดอกจ้ะปู่ ค่ะลองคนบ้านละหันหน้าใกล้เคียงหมู่นี้อยู่จ้ะ
ลงคนอีสานดู ลงคนแถวอีสานนี่ดู
กับ ปู่พระภูมิที่อยู่ วัดโคกหินแห่ ที่กำลังดังอยู่นี่มีเรื่องมีความอยู่นี่
ค่ะ
ภูมิก็เดือดร้อนด้วยกันกระเด้งด้วยกันภูมิก็ได้
นั่น
โทษฐานบอกเลขมนุษย์ สั่งง่ายคือกัน
แม่นอีหลีจ้ะ ตอนนี้
เงินเขาหลายๆ เขาพระก็เป็น พระคือกันนะบัดบ่ได้เป็นพระได้บัด คนเงินเขาพระล่ะ แต่ว่าพระสององค์นี่บ่เป็นหยังดอกจับหลายล้านเลย จบหลายล้านแล้วแจกเบิด
จ้ะเพิ่นจับ เป็นหลายล้านเพิ่นทำบุญหมดเพิ่นบ่ได้เอา
แจกเมิด
หลายล้านแล้วได้นี่
ตังค์
หัวล้านเบิดแล้ว
ฝรั่ง แจกหลาย
ให้หลายล้านแต่ว่าวัดนั่น พระเพิ่นเฮ็ดเอาเงิน แบ่งเงินกันบ่ลงโต เฮ็ดแต่หมู่เป็นภูมินำกันนี่แหละเพิ่นเว้าให้ปู่ฟัง
โอ้
ผู้นั้นได้น้อยผู้นี้เอา5 ล้านบ่พอใจ มันได้6 ล้าน ก็เลยว่าบ่อยู่วัด
กันบ่ทอกัน
พระนี่แหละปันบ่ทอกัน กับทายก
ทายกก็เป็นทายักนี่ติ
ไม่ธรรมดาแล้วเนาะคนมนุษย์มีกิเลส แต่ว่าพระสององค์นี่ ได้มาเท่าใดก็แจกเบิด ซื้อได้ฮอดเครื่องบินเลยเดี๋ยวนี้ อนุโมทนานำเด้อลูกเขยน้อย สิ่งที่เฮ็ดบุญนำขอแบ่งในเป็นอย่างละจะครึ่งหนึ่งบุญแจกเขาโยมนะ แบ่งได้อยู่บ่จะครึ่ง ลองซื้อดอกบ่เอาน้ำดอก เอาไปเสริมบารมีให้เจ้านะ ไปมักพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เข้าใจตัว ภาษาอีสานคุยกันง่ายเด้ ถ้ากูให้ซุ่มสูถึงนี่สูจะผิดกันไหม ถ้าผิดกันกูบ่ให้สูกูบ่เข้าอีก
จ้า บ่ผิดดอกจ้า
โอ้ยบ่ผิดดอก
นี่มิตรญาติพี่น้องจ้ะปู่
มีแต่พี่แต่น้อง
ไปโทษว่าได้หน่อยได้หลาย
ค่ะ แต่ลูกจำนาได้หมดละค่ะมาเนี่ย มิตรญาติพี่น้อง
เห็นโมถือตัวละพันมึงก็ถือหลายแท้
มีเงินหลาย
หลายเนาะ
กูถือ 20 บาท
แม่นความเพิ่น
ผิดกันหมองนี้ละ ผิดกันหมองซื้อน้อยซื้อหลายนี่ละ
ยามกูให้พวกสูไปนี่ละซื้อโลด ดีละตัวกูเข้ามาบอก กูกะลิตนพวกสูนั่นละ
โอ้ยสาธุ
ที่แรกก็ใส่อยู่ตัวละพัน สองสามมือมา เปลี่ยนออกอีกเลยนี่ เอาไปมาถอนออกถอนออกแล้วอยู่20 บาท
มัน ดวงมันวัฒนาไม่ได้เนาะมันได้แค่นั้น
เมื่อไรก็มันยังดอกคอแต่ซุ่มสูได้ให้กูม่วนก็พอ
ตัวหนัก ตัวนักถอนออกมาถึงเหลือ10 บาท
ถ้าได้ม่วนเมื่อไรได้โลดละ สามโตเอาไปหยังมาสูเนาะ
ปู่ออกวันที่1แล้วปู่จะให้พวกลูกมาชิด มาพาปู่ชิดชึงมื้อใดจ้า ออกวันที่1วันออกวันที่ใดจ้าวันที่3เนาะปู่เนาะ ออกวันที่1
แล้วแต่พวกสูแหละ
ออกวันที่1วันที่3เฮาอันมาอันจ้างอันหมอลำซิ่งมาเนาะเนาะเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ทุกคนเนาะ
จ้า
เออว่าแต่มันได้
ค่ะ จ้ะ
20 บาทก็ช่วยออกคือเก่า
บ่ เฮาบ่เว้าดอกค่ะเรื่อง20 บาทน่ะมันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวสิไป
อันเพิ่นคันเฮาซื้อน้อยๆนั่น
ถึกหน่อยก็ดีใจก็มาโฮมมัน
ไปแล้ว
คันหมอคันน้อยๆน่ะเพิ่นบ่มาลงเด้เพิ่น
แหล้วเนาะ
เงียบเนี่ยสูเอ้ย
บ่ลงเด้
เงียบ
หนูน้อยอยู่นี่แหละโอ้ยมักเว้าให้เนาะเจ้าเนาะ พอปู่ซ้อมบงเจ้า จำซื้อเสียงไว้ จะเปิดสักราช เปิดเบิ่งจะน้องบ่เคย เข้าร่างมนุษย์ล่องมึงดู
พ่อปู่ศรีวิชัยจ้ะท่านผู้ชม
ใช่
ท่านชื่อพ่อปู่ศรีวิชัยนะคะท่านผู้ชมเลขบน288นะคะเลขล่าง84จ้า ทุกคน
เมื่อเข้าบ่ได้กลับดอก กลับมันกลับกลับแต่
เที่ยวมา
อ๋อ
ถ้าเอามาแข็งมาให้ทุกข์ให้พวกสูในเรื่องนี้
หมากแข็งแข็ง
แต่ก็เอาหมากสดเขามีอยู่นะ
จ้ะ ไม่ใช่ไม่มีหมากขาดตลาดจ้ะ
มา